สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่างเป้อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับช่างเป้ก็มีเครื่อง MacBook Air นะครับ มาให้ซ่อมอีกแล้วนะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีอาการ เอ่อเวลาเปิดเครื่องนะครับ หน้าจอดำแต่ว่ามีเสียงร้องนะครับสามตืดนะครับตืดตืดตืดนะครับผม อ่าลูกค้าก็เลยส่งเข้ามาให้ทำการซ่อมนะครับ ผมก็ทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ไปเจอในส่วนของชุดแรมนะครับ ชุดแรมมันเสียอยู่นะครับ พอแรมเสียเนี่ยตัว ซี พี ยู กับแรมมันสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันมีอาการแบบร้องแจ้งเตือนมาสามตืดนะครับ อ่ะ ก็ ก็เลยจะมาสรุปงานให้ฟังนะครับ ว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับ แล้วก็ทำการ เปลี่ยน อะไรไปบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จุดที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดอะไหล่ของรุ่นนี้นะครับ ผมเจอ จุดช็อตอยู่นะครับ ก็ เจอในส่วนของตัวเม็ดแรมนะครับ ตัวนี้นะครับ เม็ดแรมของรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สิบหก เอ่อ สิบหก เม็ดนะครับ ผมก็ จะแบ่งโซนกันนะครับ โซนฝั่งละแปดเม็ดนะครับ ฝั่งซ้ายแปดเม็ด ฝั่งขวาแปดเม็ดนะครับ ที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับ ก็ เอ่อทำการเปลี่ยนแปดเม็ดทางด้านนี้นะครับ ทำการไล่เปลี่ยนทีละเม็ดละเม็ดละเม็ดนะครับผม อ่ะ เพราะว่าตัวเม็ดเดิมนะครับ ก็เกิดการช็อตอยู่นะครับผมเนี่ยตัวเม็ดแรมก็จะเวลาถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีขาตะกั่ว ด้านล่างนะครับ วิธีทำก็ ต้องใช้ตัวแผ่นเพจนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นเพจที่เอาไว้ปาดตะกั่วนะครับ นี่ ใช้อุปกรณ์ก็คือแผ่นเพจนะครับ แล้วก็ ตัวตะกั่วเหลวนะครับ แล้วก็ตัวไม้ปาดตะกั่วนะครับ เพื่อที่เราจะต้องทำขาตัวเม็ดแรมใหม่นะครับ พอทำขาเม็ดแรมใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาไปวางไว้ ในบอร์ดที่ ในบอร์ดของลูกค้านะครับ ที่มีอาการแรมร้องอยู่นะครับ อ่ะแต่อาการแรมร้องนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นที่แรมก็ได้นะครับ อาจจะเป็นที่ตัว ซี พี ยู นะครับ มีความเสียหายนะครับ หรือว่า ร้อนมากๆจนเกิดอาการใกล้จะเสียนะครับ ก็ทำให้ตัว เครื่องเนี่ยมันมีอาการร้องได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะตรวจเช็คได้ทั้งหมดอยู่สองอย่างนะครับ ได้ทั้งตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ตัว แรมนะครับผม แต่อันนี้ผมเช็คแล้วว่าตัวแรมมันมีปัญหาอยู่นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเม็ดแรมเสร็จนะครับ ผมก็ทำการประกอบก็เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ แรมของลูกค้านะครับจะอยู่ ขนาดอยู่สี่กิกนะครับอ่ะนี่ถ้าดูตามนี้ก็ เป็นสี่กิกนะครับ บัส พันสาม นะครับ ดี ดี อาร์ สาม อ่ะแรมก็ ขนาดเท่าเดิมนะครับ ตัวยี่ห้อแรมที่ใช้นะครับ ก็ต้องใช้เป็นยี่ห้อเดิมนะครับ จะ ใช้ต่างยี่ห้อไม่ได้นะครับ อย่างเช่นตัวเม็ดแรมอันเก่าของลูกค้านะครับ เป็นยี่ห้อ ซัมซุงนะครับ แล้วเราใส่ซัมซุงไปแปดเม็ด แล้วก็ใส่ไมครอนแปดเม็ด อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องใส่ ซัมซุงก็คือใส่สิบหกเม็ดไปเลยนะครับ หรือจะใส่ไมครอนก็ต้องใส่เป็น สิบหกเม็ดไปเลยนะครับ เบอร์เม็ดแรมต้องตรงกันด้วยนะครับผม ถ้าใส่ไม่ตรงกันเครื่องก็เปิด ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตัวเครื่องนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมแรมก็อยู่เท่าเดิมนะครับ การใช้งานการเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ใช้งาน trackpad คีย์บอร์ดนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีอาการนี้นะครับ ก็สามารถ ส่งเครื่องเข้ามาให้ทางร้านซ่อมได้นะครับผม ก็สามารถเข้าได้ทั้งหมด หก สาขาเลยนะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อผ่านแฟนเพจนะครับ หรือว่าช่องทางการติดต่อบนเว็บไซต์ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณพี่นิวด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ